ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราได้กลับมาพบแต่เธอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจหนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจคือวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยได้รับฟังกัน เธอ ว่ามีแค่ฉันมีแค่เธอเพียงเท่านั้นในโลกใบนี้เพียงแค่เรา กันสองคนกระซิบฉันเบาๆกระซิบไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five I love you six seven eight nine I love.
เฮ้ยนะหำทำอะไรวะ
กำลังแบล็กเมล์รูปอยู่
โอ้ยเอาเลยดีกว่าเท่าไหร่ดีนะ
ให้เท่าไหร่อ่ะ10,000ดีไหม
ดีเลยนะห
ร้อยเปล่าเอาอีกเปล่า
เอาแบล็กเมล์ไปเฟซบุ๊กเลย
โอ้เอาสัก15,000 20,000ดีกว่า
ก็ดีเหมือนกัน
เอาแบบนี้เหรอจัดเลย
เออได้
เออเอาเลยเอาเลย
แต่ให้มันรู้แล้วกัน
ำนี่นะหำเอาไปแบล็กเมย์เลยได้หลายหมื่นนะเว้ย
นี่ไงคัดเลือกรูปอยู่เนี่ยหลายๆรูป
เออ เอาไปก่อนได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเอาไปก่อนเออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเห็นนะเว้ย
เออรู้แล้วเนี่ยรีบอยู่เนี่ยกำลังก๊อปอยู่
เอาสัก 2-3 หมื่นเนี่ย แม่งแดกตัวเบลเลอร์เลย
พวกแกทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยแกมาดูดิมันทำอะไรกับคอมเราไม่รู้อ่ะ
ไม่มีอะไรเราเล่นเกมเฉย
อ้าว ทำอะไรกับคอมเพื่อนอ่ะ
เล่นเฟซบุ๊กอยู่
ใช่
อ้าวเอายังไงเนี่ยอีกคนนึงบอกเล่นเกมอีกคนนึงบอกเล่นเฟซบุ๊ก
ทำอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายนะแก
ผิดยังไง
ไม่ เราไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ผิด
เล่นเกมเฉยๆเนี่ย
ละเมิดลิขสิทธิ์ทางคอมนะแกส่วนบุคคลด้วย
อืมสิทธิส่วนบุคคลนะแก
หิวน้ำ
โดนจับได้นะเว้ย
ใช่
เบนนี่มันรูปแกนี่หว่าเนี่ยในเฟซเนี่ยใครเอามาลงไว้วะ
เฮ้ยไหนไหน
ดูดิ
เออใช่ด้วยแกทำไงดีอ่ะ
แจ้งความเลยมะ
เออใช่
อย่างนี้มันผิดกฎหมายแกเสียหายนะแก
ใช่
ไปกันดีกว่าไปเร็ว
ปะปะ
ไปไหนแจ้งความเหรอ
ใช่
ไปเร็ว
การนำภาพที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะคะ ได้รับความอับอายอันเกิดจากภาพตัดต่อนะคะ และนำไปโพสต์ในเว็บบอร์ด ก็จะมีความผิดตามมาตรา 16 ค่ะ 16 นะคะ ผู้ใดนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้นะคะ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพนั้นเกิดจากการตัดต่อเพิ่มเติม หรือด้วยวิธีการใด ๆ ก็ตามทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทั้งนี้โดยประการน่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นได้เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอายนะคะ ต้องระวังโทษไม่จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ